เกิดอยากจะเปลี่ยนจำนวนจุดทศนิยมโอเคไหมครับให้เป็นหลายหลายตำแหน่งอ่าเพราะฉะนั้นทำไงเราจะใช้คำสั่ง format คำสั่ง format จะอยู่ข้างบนปุ่มจุดเราก็เลยต้องกด second ก่อนเห็นไหมครับเวลาคุณกดปุ่ม second มันจะมี สอง เอ็น ดี ขึ้นมาตัวเล็กๆอ่าด้านมุมซ้ายสุดบนหน้าจอ เสร็จแล้วผมก็จะกดจุดเพื่อใช้คำสั่ง format โอเคไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นคำสั่ง format ก็จะบอกผมว่าตอนนี้จำนวน decimal point อยู่ที่สองตำแหน่ง คุณอยากจะได้กี่ตำแหน่งก็กดตัวเลขนั้นแล้วกดปุ่ม enter ลงไปอยากได้สี่ตำแหน่งกดสี่กด enter อยากได้สองตำแหน่งกดสองกด enter โอเคไหมครับอยากได้กี่ตำแหน่งกดตัวเลขนั้นลงไปเลยอ่าผมชอบสี่ตำแหน่งผมก็จะกดสี่กด enter เสร็จแล้วจริงๆเราก็ต้อง quit ออกมาจากคำสั่งนี้โอเคไหมครับแต่อีกวิธีการหนึ่งที่ง่ายกว่าผมจะใช้คำสั่ง clear หน้าจอ clear display ก็คือปุ่ม ซี อี ซี ที่อยู่ข้างซ้ายสุดด้านล่างสุดอ่ากดปุ่ม ซี อี ซี มันจะออกมาจากคำสั่งนั้นตัวเลขเลอะเทอะอยู่เลขสี่อยากให้เป็นศูนย์ก็กดปุ่ม ซี อี ซี เคลียร์หน้าจอ clear display อีกทีหนึ่ง